สวัสดีครับ โอเคเพื่อนๆอันนี้ยังไม่อยู่เกมรถนะ Hi everyone, please subscribe and follow me. Have fun with my video, enjoy. นั่นแหละครับ วันนี้จะมาเล่นรถกระบะ แล้วก็ด่านทะเลทรายตาคอคอของด่านเมืองนะครับ อันนี้ก็เป็นสำหรับด่านเมืองนะครับ แล้วก็ด่านทะเลทรายอีกด่านหนึ่งนะมีคนขอมาสามคน ตาคอของ คนที่หนึ่งนะครับหนึ่งขีดวอแหวนวอแหวนวอแหวนเยอะมากเลยนะครับวอแหวนห้าตัวกับด้านในทับขวา อันนี้อ่านยากนิดนึงนะครับ เขาเพิ่งขอครั้งแรกเลยนะ น่าจะพูดตามใหม่นะครับ แล้วก็หาไทยทิปแพงซับมาดูกัน ก็หน้าตาประมาณนี้นะ อันนี้ก็แต่งรถมาเป็นอย่างนี้ก็คืออันนี้สำหรับด่านเมือง อันนี้สำหรับนั่นแหละ ด่านนั่นแหละครับ ด่านทะเลทรายโอเค Today I'm gonna play a Super Diesel in the City and the Desert. Let's see. นี่นะก็จะประมาณนี้นะ เป็นไงครับไวบ้าล่ะแต่มันก็อาจจะช้านิดหน่อยนะ เพราะที่ไม่ได้อัพไวเกิน ดูดีไวเกินไวเกิน เฮ้ยจะตายจะตายนั่นแหละครับ แล้วก็ เอฟ บี ไอ บอกได้เงินเคยได้เงินล้าน แล้วเอาไปอัพรถคันแรก ผมบอกเลยนะว่ารถเขาบอกอัพรถคันแรกไปแปดแสนผมก็งงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อันนี้ผมขอแทรกนิดหน่อยนะ ก็คือแปดแสนมัน คือแบบถ้าเกิดอัพให้มันตันอ่ะ มันไม่ถึงแปดแสนนะ แต่ว่าถ้า แต่ว่ามันก็แพงอ่ะแปดแสนผมอัพจะไม่ ผมอัพจะไม่ถึง ถึงห้าแสนเลยไม่ใช่เหรอ ถ้าเกิดอัพแค่รถมันตันนะ มันไม่ถึงห้า มันไม่ถึงห้าแสนนะ โอ๊ยตายอีกแล้ว ผมอยากเอาไอ้ข้างหลังออก นั่นแหละ มันไม่ถึงห้าแสนเลยนะ ปะประมาณ ประมาณสองแสนถึงสามแสนนะ มั้ง โอ๊ยตายได้ไงวะเนี่ยจีบจีบจีบปุตาปุสปานะปุยจานีปุจิตินาปุสปานาเมกิ Wonder how, I wonder why It's a man, a man, a the boo boo guy at all with night can see A man, a man never dream. ว้าว เพลงเก่ามากเลยนะครับ นั่นแหละครับ แล้วก็พูดมาบอกไปดูคลิปผมยัง ก็ไปดู ก็บอกไปดู ผมก็ตอบเลยนะว่า ไปดูแล้วนะครับ ก็นั่นแหละครับ คลิปก็ลงนานอยู่พอสมควรก็จะลงนะ <laughs> แต่ก็แนะนำให้ทำต่อไปนะ ผมก็กดติดตามแล้วด้วยนะ คือตอนนี้ก็สามสัปดาห์แล้ว ที่เขาไม่ได้ลงคลิป ผมคุยกับคนหนึ่งที่เขาเป็นผู้หญิงนี่แหละ ที่เป็นเพื่อนกับผมในเกม Roblox ไอ้นี่มันบ้า ตอนนั้นใช่ไหมผมบอกว่า เน็ตผมมันในนี่ ตอนนั้นไฟมันดับใช่ไหมเมื่อปีที่แล้ว ผมบอกไฟมันดับ รอนานเลยละสิ และแล้วตั้งแต่สองพันยี่สิบเอ็ดแล้วนะ แล้วตอนนี้ก็เข้าปีใหม่ละ ผมก็ แล้วเขาก็บอกว่าอะไร เมื่อสองพันยี่สิบเอ็ด ไม่ใช่เมื่อสองพันยี่สิบเออ What ผมบอกไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเขาเพิ่งอ่าน What the heck What the heck ตอนนั้นผม ผมแบบสตันเลย แบบหนึ่งปีบ้านใครเพิ่งมาตอบวะเนี่ย ผมก็เลยบอกเขาว่า นั่นมันหนึ่งปีแล้วนะ สักซีนะคุยละลายสิ้นแต่รีมานู subscribe มีทูช่วยเลยซับโอเคกดตามไม่ถึงสามเลยซับครับยำมาเฮดเอจีนีมองชูนายนาเราเปียวเมวเมวเตียวเนวที่ผมที่ผมเล่นจนหมดเลยนะเพราะผมรู้ว่าไอ้ข้างล่างมันต้องมีแน่นอนผมเล่นจนรู้อ่ะคิดดูดิแสดงว่าผมเล่นบ่อยนะครับยังมีแรงและหัวแดงกูทำเรื่องคิดจะไม่ <gasps> คิดหัวหวังเหลี่ยมเตอะมีน้ำแดงจะไปกินน้ำส้วงมีน้ำส้วงจะไปกินน้ำแดงแล้วก็มีเรื่องเป็นไงครับแบบสุด โอ แอล จี นะครับเมื่อกี้แบบแอปเปิลไกแบบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ทุกคนจะทำได้นะครับ อ่ะเยี่ยมอ่ะซีละคองละลายสิ้นเกือบตายแล้วมิลาไม่ใช่ subscribe มีทูเชนเลทซับโอเคกดตามไม่ถึงสามเลยซับครับเฮ้ยกระเสียดองละลายสิ้น กสีละกองละลายสิ้นหนูเป็นแง่มูกไปกูกอง ผมจะไม่ได้ว่าตรงนี้น้ำมันมัน มีหรือเปล่า แต่ผมใช้ไปแล้วหมดเลย เปเปตูปาบาไบโบเอยะเปโบเตมาเตไมเกเกโรเอยโมเฮมาโยเออะเปติเมกามิปาชิโย ปาเตโกมิสกู ม่วงแต่ยังมีแรงเล่าเด็กกูเต็มลือลู คำสมิดาราสวัสดีครับก็ไปบอยไม่มียาจะเป็นราชดาโคคลิก มีน้ำแดงกินน้ำส้วงมีน้ำส้วงจะไปกินน้ำแดง อุ้ยเกือบตายตึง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  ตึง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  แล้วจบ สีหน้าโคงละลายสิ้นโอ้ย ผมเกลียดเกมรถ ผมเกลียดเกมรถที่สุด เออแล้วผมก็ตายอย่างนั้นนะเห็นไหมว่าผมเกลียดเกมรถ อ้าไม่ ทีละโค้งละลายสิ้น โอเคนะครับแล้วเราก็จะไปเล่นอันนี้กันนะครับ Desert Subscribe me to channel ซับโอเคกดติดตามไปถึงสามเลยสับนะครับ มีน้ำแดงจะไปกินน้ำซุงมีน้ำซุงจะไปกินน้ำแดงแล้วก็มี ชัมสมิดา สวัสดีครับกระเป๋าไม่มียา จะไปราชดาเขาแค่ ยุทธเวลาที่ไม่ อัตภา ขอเค้กมีน้ำแดงจะไปกินน้ำส้วงมีน้ำส้วงจะไปกินน้ำแดง ไม่เอาละครับเพราะผมกลัวง่วง คำสมิดา สวัสดีค่ะ กระเป๋ามียา จะไปราชดาขอเค้กพุทธปรา มีน้ำแดงจะไปกินน้ำซุงมีน้ำซุงจะไปกินน้ำแดงแล้วก็มี ดูดีดูดีดัง ดูดีดูดีดังดังดูดีดูดีดัง ดีดัง ดูดีดูดีดัง สัตว์สีลาโคงละลายสิ้นกูเป็นแน่กูก็ไม่กินเจอ เอ้าอะไรอยู่นี่ คิดหาวังเรียนเตะ มีน้ำแดง มีน้ำส้มกินน้ำแดงแล้วก็นิ่ง และกูเปิล คำสมิดา สวัสดีครับกระเป๋าไม่มียา จะไปเล่นเจ็ดดา I love เกมรถแบบ love สุดๆจนเกลียดไม่ใช่ละ เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะมีคลิป Roblox ออกมาหน่อยนะสักนิดสักหน่อย เพราะไม่ได้อัดนานนะครับ แล้วดูด้วยว่าตอนนี้เกมรถยอดยอดคนดูมันตกนะก็เลยผมก็เลยอยาก เอา Roblox มานะเอา Roblox มาเล่นนะ ไม่รู้มันจะดังหรือเปล่านะเพราะตอนนี้ทำ Roblox แรกๆก็ไม่มีคนดูเลย โอเคครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมนะครับผมที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ก็ อย่าลืมซื้อเฉาก๊วยชากังริวด้วยนะครับ พอดีผมขายอยู่ที่บ้านแคป ช่วยนะครับช่วยนะครับ ผมโดนแทงมาครับ คำสมิดา สวัสดีครับ ก็ไม่มียา เนี่ยมันชอบเล่นอันนี้มากเลยนะ นี่นะครับ ก็ไม่เครียดเตือนนี่ไม่ก็สนุกรอยยิ้มของเธอมาสะดุดทียา คู่กายไปโกก็คัน ตุ้มกับไปโกคัน เดี๋ยวผมจะเอาที่หนึ่งมาให้ดูนะครับกับรถกระบะนะ Racing Car มั้ง ล้อเล่นนะครับ Super Diesel นะ ศักดิ์ศรีลาโคงละลายสิ้นอยู่เป็นหน้ากูงละลายสิ้น นะตอนนี้ก็จะได้ที่หนึ่งนะครับ เอ้ยเกือบแพ้แล้วไหมล่ะเฮ้ย เกือบแพ้นะครับท่านผู้ชม โอ้โหขึ้นไม่ได้ เอ้า what what the heck บอกแล้วผมชอบเกมรถมาก Subscribe me to channel sub โอเคกดตามไปถึงสามเลย sub นะครับ ช่วงนี้ก็มีผู้ติดตามเพิ่มมาหนึ่งคนชีวิตมันเศร้านะครับ ผู้ติดตามก็น้อยคนก็ไม่ดูเอเปก โอ้โหแพ้ครับ นี่ ว่าสักคง สแควร์ กู small สแวกมาเอชสแวกมาเอช สกู small สแวกมาเอชสแวกมาเอชสแวกกู small ศักดิ์ศรีนาคองละลายสิ้นอูเป็นนางกีก็ไม่เคยบอก คิดทองหวังเลียมเตอะ มีน้ำแดงจะไปกินน้ำซ่วงมีน้ำซ่วงจะไปกินน้ำแดงแล้วก็ไม่เล็งเป็นไงครับว่าผมได้แชมป์อะครับ ผมได้แชมป์อะครับผมได้แชมป์อะครับ อูเป็นนางโกละลายสิ้นอูเป็นนางกีไม่แก่มาก โอ้ยจะมีเซนต้ามาหลอกคุณ ดูบดีดงดีโดดีโดดี จะมันดิสอดมีแต่มันดิสอดสกิวากาสกิวากาลิซึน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  Oh my god, oh my god, oh my god ถึงถึงแบกบีบีโฟช่วยเอลหนึ่ง กสีนาคองละลายสิ้นดูเป็นแงกูก็ไม่เคยบอกโอ้ยเอ็นนาบีก็ลายสิ้นอูเป็นนากีก็ไม่เคยบอก รู้สึกว่าผมจะทำผิด เอาอะไรเนี่ยมันผิดมันผิดพลาดทางเทคนิค บอกแล้วครับว่าผมเฮดเกมรถ ตายไปหนึ่ง คิดของหวังเหลี่ยมเตอะมีน้ำแดงจะไปกินน้ำซุงมีน้ำซุงจะไปกินน้ำแดงแล้วก็มี คำสมิดา สวัสดีครับ กระเป๋าไม่มียา จะไปราชดาโอเค ปีนบิดาโอมิชดาคิดของหวังเหลี่ยมเตอะ มีน้ำแดงจะไปกินน้ำซุงมีน้ำซุงจะไปกินน้ำแดง ผมเกลียดเกมรถเห็นไหมมันเป็นอะไรทำไมมันต้องหยุดเนี่ย แพทช์เบกสมิโอแพเอ็มมาตมาบริษัทโตแม็ก ตานี้ผมเอาจริงครับ ซีโนคุง สักสีโนโคกเลยสิ บอกแล้วครับว่าผมมันเทพมันเทพมันเทพ ช่วยคอมเมนต์ด้วยครับผมทำไม่เป็น โอเคครับเป็นตาสุดท้ายแล้วครับ ศักดิ์ศรีหน้าโคงละลายสิ้นหูเป็นนางคิงก็ไม่เคยควัก เก้าสองตะบะลาย มันคุ้นๆนะคันข้างหน้า หนูหวังเหลี่ยมตึกมีน้ำแดง ช้ำส้ม น้ำส้มกินน้ำแดง และผมเลงทำม่วง คิดสองเหลี่ยมตึกมีน้ำแดงจะไปกินน้ำส้มมีน้ำส้มเนี่ยมันจะหยุดธรรมะเสียงเลย โอ้ยค้าง Stop โอเคเพื่อนๆในวันนี้ได้ไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และติดตามจอกันในเพจนะ Goodbye thanks for watching พี่ subscribe เข้ากลุ่ม ก๊อกกี้ แอล ดี นะครับ Goodbye อัด Roblox ละ